มีคนเคยบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อจะมอบให้กับลูกชายได้ คือการที่พ่อจากไปในช่วงที่ลูกชายอยู่ในวัยหนุ่มแน่น สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านมาพบกับรายการอ่านรอบมอ หลายๆท่านอาจจะรู้สึกแปลกใจกับประโยคที่ดิฉันได้กล่าวไปตอนต้นรายการ ข้อความนี้มาจากนวนิยายเรื่องลักษณ์อาลัยของอุทิศ เหมมูล
อุทิศ เหมมูล เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2518 เป็นนักเขียนรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือซีไรต์ ประจำปีพุทธศักราช 2552 ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จบการศึกษาจากคณะจิตรกรรมประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มีความสนใจในศิลปะหลายแขนง ซึ่งรวมถึงศิลปะด้านการเขียน ทำให้อุทิศมีผลงานทั้งเรื่องสั้นและนวนิยายอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ระบำเมถุน ปริมาตรรำพึง กระจกเงาเงากระจก 151 ซีนีม่า ไม่ย้อนคืน เอาท์ไซเดอร์อินซีนีม่า ลับแลแก่งคอย On Literature คนชำรุดหรือมนุษย์โรแมนติก Japan and I และผลงานล่าสุดก็คือ ลักษณ์อาลัย
ลักษณ์อาลัยคือหนังสือ1ใน7เล่มที่เข้ารอบช็อตลิสต์รางวัลซีไรต์ประจำปีพุทธศักราช 2555 แม้ว่าคุณอุทิศจะไม่ใช่นักเขียนดับเบิลซีไรต์แต่ลักษณ์อาลัยก็เป็นผลงานที่สร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านในการเล่าเรื่องและภาษาที่คุณอุทิศใช้ในการถ่ายทอด
ลักษณ์อาลัย เป็นหนังสือที่คุณอุทิศตั้งใจเขียนขึ้น เพื่อเป็นหนังสืองานศพ และแทนความรักที่เขามีให้พ่อผู้จากไป มีเนื้อหาสะท้อนความเป็นไปของตัวละครกับครอบครัว และสังคม โดยเล่าเรื่องผ่านตัวเอกที่มีชื่อเดียวกับผู้แต่ง นั่นก็คือ อุทิศ ทำให้ผู้อ่านเกิดความสงสัยว่าสิ่งที่เขาถ่ายทอดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่ นับว่าเป็นเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ นอกจากเนื้อเรื่องและภาษาที่เป็นความโดดเด่นแล้ว ในนวนิยายเรื่องนี้ คุณอุทิศได้สร้างความแปลกใหม่ลงไป ทำให้นักอ่านหลายคนชอบ และมองว่าเขาทำได้ดี คือพล็อตเรื่อง ที่นำเอาเรื่องเล่าของเขามาผสมผสานกับนวนิยายรักโรแมนติกและประวัติศาสตร์ เขาถ่ายทอดทั้ง3เรื่องราวไปพร้อมๆกัน เป็นความสัมพันธ์ของ3เรื่องราวที่แตกต่างและมีจุดเชื่อมโยงที่ซ่อนไว้ภายใต้ตัวอักษร
เรื่องเล่าล่องลอยอยู่ในอากาศ ถ้ามันเหมาะกับสภาพพื้นที่ไหน มันก็เติบโตงอกงามได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวชีวิต นวนิยายโรแมนติก และประวัติศาสตร์ ที่ต่างก็เติบโตใน ลักษณ์อาลัย คุณอุทิศกล่าวไว้ว่า อยากให้ท่านผู้อ่านตระหนักว่า นี่เป็นเรื่องแต่ง แม้มันทำท่าเหมือนจะจริง แต่ถึงมันเป็นจริง เมื่อถูกเขียนหรือถูกเล่าซ้ำอีกครั้ง มันจะไม่มีวันเป็นจริงไปได้ ถ้อยคำและความเข้าใจของผู้เล่า มันทำให้เป็นเรื่องต่างแบบจากความเป็นจริงไปโดยสมบูรณ์ เพียงเหตุการณ์นั้นถูกเล่าซ้ำ มันก็ไม่จริงแล้ว และนี่เองคงเป็นเหตุผลที่คุณอุทิศเรียกตัวเองว่า นักตัดแต่งความทรงจำ